สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่โดนโกงนะครับ ไอ ดี นี้ ก็อาจจะมีคนพบเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ ไอ ดี นี้ครับเป็น ไอ ดี สุดตึง เป็น ไอ ดี หลัก เป็น ไอ ดี ที่ผมปั้นมากับมือ ก็มีแค่รูปภาพนี่นะครับ ก็ไม่ได้มีแบบวิดีโอทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ ดี นี้แล้วนะครับ เพราะมันโดนโกงไปนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เดือนพฤษภานะครับ จำได้ไม่เคยลืมนะครับ ทำได้แค่ทำใจนะครับ แต่ก็สู้มาถึงทุกวันนี้ครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่สร้าง แล้วก็เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้ ก็ระยะเวลา ก็ตามที่ตัวละครมีนะครับ แล้วก็ความพยายาม แล้วก็หมดเงินกับ ไอ ดี นี้ก็หลายพันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าบาทสองบาทนะครับ ก็ปัจจุบันก็แม็กก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูนะครับ ทำแต้มอะไรก็ ลีกก็อยู่ที่ ถ้าตั้งใจเล่นก็อยู่ที่เงินไอเพชรหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ใกล้ความฝันมากที่สุดนะครับ ที่ผมส่งเสียไปนะครับ ใกล้ความฝันยังไงก็คือเพชรแล้วก็ขึ้น master master สอง master หนึ่งตำนานนะครับ นี่ครับ ก็มีประมาณแนวนี้นะครับ พี ร้อยอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่โดนโกงไปนะครับ ก็ประมาณนี้